Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ วันนี้วันจันทร์นะหยิบหนังสือชื่อว่าความสัมพันธ์ 101 มารีวิวนะ หนังสือเล่มนี้เขียนโดยคุณชาจากเพจบันทึกของตุ๊ดนะก็เป็นคนที่มีชื่อเสียงนะผมชอบอ่านแล้วก็ชอบดูซีรีส์ด้วยเนาะชอบดูอะไรนะดูหนังก็ดูนะครับของคุณชาเนี่ยบันทึกของตุ๊ดเนี่ยแต่เขียนเรื่องความสัมพันธ์ไว้น่าสนใจมากนะก็เลยขออนุญาตมารีวิว ก็เหมือนเดิมนะครับผมก็จะเอาบาง part บางส่วนมาชวนคุยกันแล้วกันนะครับ อันนี้ฮะเขาบอกว่าความรักและรูปร่างหน้าตาภายนอกอาจมีผลกับชีวิตคู่เพียงช่วงเดียวเท่านั้นและอาจจะเป็นแค่ช่วงที่สั้นที่สุดหลังจากนั้นเราจะเริ่มมองถึงส่วนประกอบที่ลึกลงไปเพื่อประคองความรักให้ยืนยาว ข้อนี้ผม ใช่เลยอ่ะคืออ่านแล้วรู้สึกว่าใช่เลยคือบางคนบอกว่าหน้าตาไม่ส่งผลไม่จริงส่ง เวลาผู้ชายชอบผู้หญิงอ่ะถามจริงเหอะว่าตอนแรกอ่ะที่คุณชอบอ่ะเพราะอะไรเพราะว่ามันต้องมีอะไรที่ปิ๊งอ่ะ บอกชอบเพราะจิตใจคุณรู้จิตใจเขาตั้งแต่แรกว่าเปล่า เราชอบเพราะเขาน่ารักอ่ะคำว่าน่ารักไม่ได้แปลว่าต้องสวยแบบระดับประเทศอะไรเงี้ยนะคือนิสัยหรือว่าการพูดจาหรือว่าความใกล้ชิดหรืออะไรสักอย่างที่เรารู้สึกว่าเราอยากจีบผู้หญิงคนนี้ แต่ว่าผมบอกได้เลยไม่ว่าจะเป็นสวยยังไงหุ่นดียังไงนะในอนาคตต่อไปเรื่อยๆเนี่ย คนเรามันจะแก่ขึ้นเรื่อยๆครับไม่ต้องเป็นผู้หญิงอะผู้ชายก็เป็นถูกไหม คือแต่ก่อนเนี่ยโหยตอนหนุ่มๆนี่แบบเพรียวเลยแบบตอนนี้ก็พุงพลุ้ยเลยก็เป็นปกติ คือส่งผลส่งแน่นอนแต่ว่าแค่ช่วงเดียวเท่านั้นที่คุณจ้าเขียนแล้วไม่ใช่ช่วงยาวหรอกพอเราเริ่มแต่งงานเริ่มมี แบบอยู่กันไม่ต้องแต่งก่อนแต่งก็ยังเป็นเลยครับมันก็จะเริ่มลงไปถึงรายละเอียดบางคนสวยจริงนะครับบางคนหล่อจริงนะแต่พอคบไปสักระยะหนึ่งเรารู้สึกไม่ชอบละทั้งๆที่จริงหน้าตาเขาไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากนะแต่เรารู้สึกถึงนิสัยใจคอ บางทีมันเข้ากันไม่ได้อะนะเพราะฉะนั้นถ้าอยากประคองความรักยืนยาวจริงๆไอ้เรื่องสภาพแวดล้อมภายนอกเรื่องรูปร่างหน้าตาอะไรพวกนี้ มีส่วนน้อยลงนะครับน้อยลงนะไม่ถึงกับไม่มีส่วนเลยหรอกนะแต่ว่าผมว่าน้อยลง อ่ะมาดูอันถัดไปครับ หนังสือเขียนบอกว่าไม่ว่าจะมีความสัมพันธ์แบบไหนรอบๆตัวเราแรกๆเมื่อเริ่มรู้จักกันเรามักจะทนุถนอมความสัมพันธ์นั้นเป็นอย่างมากโปรโมชั่นไง <laughs> จริงๆไม่ได้กึ่งโปรโมชั่นหรอกนะคือเราจะแบบแคร์ทุกอย่างทุกเรื่องนะเอาเรื่องนัดก็ได้ยกตัวอย่างนะ แฟนกันนัดเดทครั้งแรกไม่มีใครมาสายหรอก ปกติจะต้องเป๊ะมาก นี่จะต้องเอาของไปให้หรือเปล่า จะต้อง take care แบบไปกินข้าวแบบ โอ้ดูทุกช็อตดูทุกละเอียดยิบเลยนั่นแบบ เอาถือแบบสุภาพบุรุษก็จะแบบ ยกอะไรนะเลื่อนเก้าอี้ให้นั่งอะไรเงี้ยก็โอเคแหละนะครับ แต่ว่า เรามักจะแคร์ช่วงนั้นเป็นพิเศษ แต่ว่าเวลาผ่านไปตรงนั้นจะเริ่มลดลง ซึ่งคุณผู้หญิงหรือว่าคุณผู้ชายด้วยนะครับ <laughs> ทั้งสองฝ่ายเนี่ยไม่ต้องงอนหรอกเพราะว่าชีวิตมันเป็นแบบนี้นะครับ เพราะว่าคือไม่ได้ว่ารักน้อยลงนะบางทีความใกล้ชิดเราอะ่ะมันไม่ต้องมีอะไรที่แบบว่า extra แล้วอะ แต่ก็ไม่ได้แปลว่าเราจะต้องละเลยทุกอย่างนะบางคนบอกอ๋ออาจารย์นพดลก็บอกว่าแต่งงานแล้วไม่จำเป็นจะต้อง take care กันไม่ใช่นะครับ take care กันแหละ แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ละเอียดเหมือนกับตอนที่เราเจอกันใหม่ๆหรอกนะครับ อ่ะมาดูอีกอันที่ชอบนะก็บอกว่าคนที่จีบติดได้ยากที่สุดถ่ายซิว่าใคร เขาบอกว่าเป็นคนโสดที่โสดมานานจนหวงความสุขของตัวเองครับ มีประเด็นเนาะ เพราะว่าเวลาเขาโสดแล้วโสดมานานเนี่ยเขาอาจจะ happy กับชีวิตโสดไง ชีวิตโสดคือชีวิตที่แบบคือผมไม่ได้เชียร์ให้โสดหรือว่าเชียร์ให้มีคู่อย่างเดียวนะแต่ว่ามีข้อดีข้อเสียนะชีวิตคนโสดเนี่ยคือชีวิตที่แบบ อยากไปไหนก็ไปได้ใช่ปะ ไม่ต้องมานั่งสนใจอะไรเพราะว่าฉันอยากจะไปก็ไปไม่อยากไปก็อยู่บ้านแต่พอคุณมีคู่เนี่ยพอคู่คุณอยากไปเที่ยวอ่ะแล้วคุณไม่อยากไปบ่อยๆมันก็จะแบบระหองระแหงอ่ะเฮ้ยทำไมเรามีเวลาอยู่แค่นี้เราน่าจะใช้เวลาด้วยกันอะไรเงี้ยถ้าคนโสดที่โสดมานานอาจจะรู้สึกว่าไม่เอาดีกว่าเว้ยจะต้องแลกกับความสุขที่ฉันจะทำอะไรก็ทำฉันจะไปเที่ยวคนเดียวฉันก็ไปอะไรเงี้ยเขาก็อาจจะไม่อยากมีคู่ เพราะว่าเขาห่วงความสุขส่วนนี้ส่วนใหญ่มันคือความอิสระ ในขณะเดียวกันนะคนที่อยากมีคู่แล้วไม่มีผมเห็นประจำเลยนะ status ที่ประมาณว่าช่วงวันวาเลนไทน์เหงาจังเลยนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็เข้าใจได้นะเพราะว่าก็อยากมีคู่ไง แต่หนังสือเขียนบอกว่าเราสามารถมีความสุขโดยไม่ต้องมีใครก็ได้ซึ่งผมว่าก็จริง คือเราต้องอยู่ได้ด้วยตัวเองอะ ถ้าใครแบบว่าฉันต้องมีคู่ตลอดเวลาผมว่าจะมีความสุขยากเหมือนกันนะบางทีเราก็ต้องไปชอบคนที่จริงๆเราไม่ได้ชอบมากนักอะคือไปไม่ใช่ไปชอบคนไปมีคู่กับคนที่เราแบบไปมีแฟนกับจริงๆฉันไม่ได้ชอบเขาหรอกแต่ว่าฉันอยู่คนเดียวไม่ได้เงี้ยผมว่าแย่นะคือจริงๆเรามีความสุขโดยไม่ต้องมีใครก็ได้ครับ ความสัมพันธ์ในหนังสือเล่มนี้ไม่ได้เป็นความสัมพันธ์ระหว่างแฟนอย่างเดียวนะเป็นเพื่อนก็ใช่นะเขาบอกว่าบางคนเคยได้ยินแม่เตือนไหมให้หาเพื่อนดีๆคบนะเขาบอกแม่อาจจะไม่ได้หมายถึงคนที่ต้องดีทุกอย่างสมบูรณ์ครบทั้งหมดแต่แม่อาจหมายถึงคนกลุ่มหนึ่งที่รักและหวังดีกับเราคอยอยู่เคียงข้างเรา จริงๆเพื่อนดีๆเนี่ยคือคนที่เขาคอยดูแลเรา คอยหวังดีรักเราอยู่เคียงข้างเราอ่ะคือไม่ต้องมา take care เราทั้งหมดหรอกแต่ว่าเป็นเพื่อนที่หวังดีอ่ะ เพื่อนดีๆไม่ได้แปลว่าเขาจะต้องดีแบบดีพร้อม perfect อย่างนั้นไม่ต้องมีเพื่อนกันพอดีใช่ไหม ก็สะท้อนคิดนะตัวเราเองอ่ะเรามีเพื่อนดีๆไหมเรามีกลุ่มคนที่เขารักและหวังดีกับเรา หรืออยู่เคียงข้างเรามากน้อยแค่ไหนนะครับอันนั้น define ได้เลยว่าเขาเป็นเพื่อนที่ดีกับเรา อันนี้เป็นบทเตือนใจที่ผมชอบครับ บอกความรู้สึกเสียดายมักเกิดขึ้นเวลาที่สายไปเสมอ สิ่งที่เราทำได้และทำได้ตั้งแต่ตอนนี้คือดูแลใจของคนสำคัญในชีวิตให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ จริงครับ เวลาเราพูดถึงเสียดายคือมักจะเราทำอะไรไม่ได้แล้วเราถึงเสียดาย ถ้าเกิดเรายังทำได้อยู่เรายังไม่เสียดายนะ เช่นสมมุติว่าเป็นแฟนกันเนี่ยถ้ายังคงเป็นแฟนกันอยู่เนี่ยเรามักจะไม่ค่อยเสียดายสักเท่าไหร่เพราะเรารู้สึกว่า เราเคยทำผิดมาในอดีตแต่เขายังเป็นแฟนเราอยู่นะ ตอนนี้เราเปลี่ยนแปลงตัวเองเราจะเป็นคนที่ดีขึ้น ความเสียดายมันจะน้อย แต่ความเสียดายที่มันจะมาเต็มๆคือเขาเลิกกับเราไปแล้ว แล้วเขาไปมีคนใหม่เรียบร้อยแล้วเงี้ย เราจะรู้สึกว่าทำไมตอนนั้นฉันไม่ทำอย่างนี้วะทำไมแบบโอ้ฉันมันแย่อะไรเงี้ยความเสียดายจะเกิดขึ้น วิธีการลดความเสียดายคือทำตอนนี้เลยครับทำให้มันดีที่สุด ถ้าใครมีแฟนอยู่ตอนนี้ใช้เวลากับแฟนทำ take care ให้เขาดีที่สุด พ่อแม่ก็ใช่นะ ลูกๆก็ใช่เหมือนกันหมดเลยนะครับ พ่อแม่เนี่ยตอนนี้ทำอะไรดีๆกับคุณพ่อคุณแม่ทำได้เลยทำเลยครับนะแล้วเราจะไม่มาเสียดายไปภายหลัง ลูกๆก็เหมือนกันนะ บางคนบอกเดี๋ยวให้ลูกโตก่อนค่อยมีเวลาให้ลูก แล้วคุณจะมาเสียดายเพราะมันย้อนกลับไปไม่ได้แล้วครับ คุณไม่สามารถอุ้มลูกตอน 3 ขวบได้อีกแล้วในชีวิตนี้ จริงปะ ต่อให้คุณยังอยู่กับลูกลูกอายุ 25ยังอยู่กับคุณนะคุณอุ้มเขาได้ไหมคนละ feeling นะบอกได้เลยคนละ feeling เพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้ดีที่สุดณเวลานั้นนะครับ พูดถึงกลุ่มเพื่อนบ้างนะ เขาบอกโตเท่าใดก็ยังเด็กเสมอในกลุ่มเพื่อนสนิทเพราะความสัมพันธ์ของเรายังคงที่ไม่มีเปลี่ยนแปลง เฮ้ยจริง อันนี้จริง เพื่อนโรงเรียนผมเนี่ยยังคุยกันเรื่องบอลแล้วยังแบบ ขิงกันอยู่ยังแบบโม้ยังทับกันอยู่แบบเหมือนเด็กๆไม่มีผิดเลยฮะ แล้วผมไม่เคยไปพูดอะไรพวกนี้กับกลุ่มคนกลุ่มอื่นนะแต่กับเพื่อนนี่แบบสนุกสนานเลยเฮ้ยแม่งกรรมการแม่งเข้าข้างว่ะโกงว่ะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็ขำๆกันแต่ว่าความเป็นเพื่อนมันคือความเป็นเด็กนะคือแบบเชียร์กันแบบสุดลิ่มทิ่มประตูแบบนี้แล้วเราทำได้กับเพื่อนกลุ่มหนึ่งอ่ะ กับเพื่อนร่วมงานไม่ได้คุยกันแบบนี้คนละแบบกันนะครับมันจะมีลักษณะแบบนี้ครับโตเท่าใดก็ยังเป็นเด็กเสมอในกลุ่มเพื่อนสนิทเราพูดคุยกันได้นัดเตะบอลกันนัดเจอกันนัดนู่นนี่นั่นกันอะไรเงี้ยนั่นคือลักษณะของกลุ่มเพื่อนสนิทเรานะครับ เรื่องการให้โอกาสนะเขาบอกว่าเราให้โอกาสคนหลายคนที่เคยทำผิดพลาดแต่เรากลับไม่เคยให้โอกาสตัวเองเลย เป็นจริงบางคนเหมือนกันนะคือเฮ้ยคนนี้ไม่เป็นไรเว้ยสมมติเป็นเพื่อนเรานะเพื่อนเราเฮ้ยไม่เป็นไรเว้ยผิดไม่เป็นไรเราให้อภัยเว้ยเดี๋ยวทำไมอะไรเงี้ยแต่หลายคนเนี่ยพอตัวเองผิดนี่แบบ ฉันมันแย่ฉันมันไม่ได้เรื่องฉันมันเลวคือ ไม่เคยให้โอกาสตัวเองเลยหัดให้โอกาสตัวเองมากเราก็ผิดได้นะครับผิดก็ทำใหม่แค่นั้นเองครับ ต่อเนื่องนะ เป็นไปไม่ได้ที่เราจะทำทุกอย่างในชีวิต ถูกหมดนะ มิตรที่ดีจะชี้ให้เห็นในข้อนั้น ตัวเราไม่มีทางเลยครับ ที่เราจะทำทุกอย่างถูกต้องหมดทุกประการฉันถูกไม่เธอผิดอะไรเงี้ยไม่หรอกครับ แต่บางทีเราไม่รู้เพราะว่าเราไม่มีเพื่อนที่ดีไง มันไม่มีใครกล้าบอกเราไงว่าเราทำอะไรผิด วันก่อนไปเจอคำพูดใครไม่รู้บอกว่าจุดที่อันตรายที่สุดคือจุดที่ ไม่มีใครเตือนเราได้แล้วอะ ระวังนะครับคนที่อยู่ในระดับสูงๆเป็น CEO เป็นใครต่อใครแล้วทำอะไรไปแล้วไม่มีใครกล้ามาพูดกับเราอะ เพราะเราอาจจะแบบเป็นคนที่ดุเงี้ยใครมาพูดเราเราทำโทษเขาเลยเงี้ยลูกน้องไม่มีใครกล้าพูดเลย จุดนั้นอันตรายมากนะครับ เพราะ เราอาจจะทำอะไรที่ผิดโดยที่ไม่มีใครเตือนได้เลย หาเพื่อนที่ดีนะ เพื่อนที่ดีไม่ต้องแบบเห็นด้วยอวยกับเราตลอดนะครับ ชี้ให้เห็นถึงข้อนั้นนะ เพื่อนผมบางคนก็มีนะ บอกว่าเฮ้ยอันเนี้ยเราแนะนำทำเรื่องนี้วันนี้แบบเราสนิทกันนะเราเลยคุยกันเรื่องนี้อะไรเงี้ยเขาขอบคุณอย่างมากนะครับ อ่ะถัดไปนะครับ ความเสียใจที่เกิดขึ้นจากคนที่ทำให้เราเจ็บปวด ไม่ใช่เรื่องผิด และความรักก็ไม่ได้เลือกเฉพาะคนที่ดีเท่านั้น คือเขาบอกความเสียใจเป็นเรื่องปกตินะ คืออ่ะสมมุติเป็นแฟนกัน คนนี้เขาเลิกไปหาคนอื่น ก็เจ็บไหม เจ็บแต่ผิดไหม ไม่ผิดนะ ถามว่าทำไมไม่ผิด ก็เขาไม่ชอบเราอะ แต่ก่อนเขาอาจจะเคยชอบเราเอาตรงๆนะมันมีโอกาสเป็นแบบนั้น แต่ก่อนเขาเป็นแฟนเราเนี่ยเขาชอบเรา แล้วตอนนั้นเขาชอบเราจริงๆ แต่วันนึงเนี่ยเขาไปเจอคนอื่นเนี่ยแล้วเขาชอบคนอื่นมากกว่าเราอะ ก็แล้วไงอะ ก็เขาต้องไปอะ ก็ชีวิตเขาอะ เขาก็เลิกกับเราไปเขาไปมีแฟนใหม่ ถามว่ามันผิดไหม ไม่ได้ผิดอะไร กับอีกมุมนึงนะ ตัวเราก็ไม่ได้ผิดเหมือนกันนะ บางคนก็จะรู้สึกว่าเนี่ยฉันคงไม่ได้เรื่องหรอกเขาถึงไม่มีแฟนใหม่ไม่จำเป็นนะครับ เราแค่เสียใจเป็นเรื่องปกติ แต่อย่าไปคิดเลยว่าใครเป็นคนผิด เขาก็ไม่ผิดที่ไปจากเรา แล้วเราก็อาจจะไม่ได้ผิดเพราะเราก็ไม่ใช่ แล้วมันก็เราเป็นเราแบบนี้จะให้เราใช่ได้ยังไงนะดังนั้นความเสียใจที่เกิดขึ้นจากคนที่ทำให้เราเจ็บปวดไม่ใช่เรื่องผิดใด ๆนะครับ ไม่ต้องไปหาคนผิดนะครับ หรือต่อให้เขาเป็นคนที่ไม่ดีนะเขาบอกความรักก็ไม่ได้เลือกเฉพาะคนที่ดีนะ บอกเนี่ยฉันมันแย่ฉันไปรักคนที่ไม่ดี ก็ความรักมันไม่ได้เลือกได้นะครับว่าอ๋อ มันเฉพาะคนดีเท่านั้นที่เราจะรักได้ เราอาจจะรักคนไม่ดีก็ได้ครับ ก็ไม่ได้ผิดอะไร อันนี้ก็เป็นข้อเตือนใจนะครับบอกว่าน่าแปลกที่ยิ่งสนิทยิ่งผูกพันยิ่งรักกันมากขึ้นเรื่อยๆ การกระทำของเรากลับสวนทางกับตอนแรกที่รู้จัก ที่เมื่อกี้ผมบอกว่าโปรโมชั่นไง คือตอนที่ยังไม่ค่อยได้สนิทกันมาก ตอนที่เราจะจีบเขาเราอยากมีเขาเป็นแฟนเนี่ยเราก็ทำทุกอย่างดีกับเขาไปหมด แต่พอวันหนึ่งเราเป็นแฟนกันแล้ว หรือไปไกลกว่านั้นคือแต่งงานกันแล้วอยู่ด้วยกัน ถามว่าตอนนั้นเราสนิทขึ้นไหมสนิทขึ้น เอาตรงๆนะผูกพันรักขึ้นรักกันมากขึ้นไหมจริง ๆ มากขึ้นเลยนะ ถ้าเทียบกับช่วงเจอกันแรก ๆ แต่หลายคนเนี่ยกับถ้าใช้ภาษาอังกฤษนะก็เรียกว่า take it for granted take it for granted แปลว่า ฉันไม่ต้องทำอะไรแล้วอะ่ะคือแบบเธอคือ คือมันเหมือนกับไม่ต้องมีความพยายามอะไรให้กับเธออีกแล้วอะเธอก็คืออยู่ในส่วนหนึ่งของชีวิตฉัน แต่บางทีเราละเลยเขามากเกินไปครับ เราไม่ดูแลเขาเราไม่สนใจเขาเลย วันนึงมันอาจจะกลายเป็นแผลเรื้อรังนะ วันนึงมันอาจจะเป็นความเจ็บใจ วันนึงมันอาจจะเป็นความรู้สึกแย่ที่มันสะสมมาว่าทำไมเขาไม่ได้รับการ take care หรือว่าดูแลเลย ผมไม่ได้พูดถึงผู้ชายที่ทำต่อผู้หญิงอย่างเดียวนะมันทั้งสองฝ่ายนะ ผู้หญิงกับผู้ชายก็เหมือนกันนะครับ ก็บางทีเราอาจจะทำไม่ได้เหมือนตอนช่วงแรก ๆ ที่เราเจอกันหรอกครับ แต่ว่าก็ต้องรักษาใจรักษาน้ำใจกันด้วยนะ อ่ะ พูดแนวอกหักมั้ง อกหักเศร้าเขาบอกงี้ บางคนบอกเฮ้ยเข้มแข็งไว้ ลุกขึ้นมาใหม่ คุณชานะ บอกว่าไม่จำเป็นต้องรีบแข็งแรง เพราะไม่มีใครคาดหวังว่าเราจะต้องผ่านมันไปได้ในวัน 2 วัน เราอาจต้องใช้เวลาและเครื่องมือมากกว่านั้น ร้องไห้ร้องไปเลยครับ เพียงแต่อย่าไปจมนานเป็นปีอย่างเงี้ยนะครับ แต่ไม่ใช่แบบว่า เลิกกับแฟนต้องร้องไห้ได้แค่วันเดียวอะไรเงี้ยมันไม่มีกฎนั้นนะครับ ใช้เวลาครับนะครับ ก็ไม่ต้องทำเป็นเข้มแข็ง มันฉันสบายฉันชิลมันเศร้าก็เศร้าครับ แต่เดี๋ยวเราจะผ่านมันไปได้ครับ ใช้เวลาให้เวลากับมันนะ หรือบางทีมันต้องมีเพื่อนฝูงมีเครื่องมือมีอะไรมาช่วยเนาะ อ่ะ จริงๆแล้วตลอดเวลาที่ผ่านมาเขาไม่ได้ให้ความหวังเราหรอก มีแต่เรานั่นแหละที่ให้ความหวังตัวเอง อันนี้สะท้อนมาสำหรับคนที่แบบทำไมคนนั้นไม่ชอบเราทำไมมาให้ความหวังกับเราทำดีกับเราโน่นนี่นั่นบางทีเขาอาจจะทำตัวแบบนั้นกับทุกคนก็ได้นะไอ้คนที่ให้ความหวังอ่ะคือตัวเราครับไปสร้างมโนขึ้นมาก็มีนะครับ ใช่ครับมันมีประเภทที่แบบว่ามาหลอกให้เรารักแล้วเดี๋ยวก็ เล่นกับความรู้สึกเราแล้วก็จากเราไปมันมีเหมือนกัน แต่หลาย ๆ ครั้งอ่ะไอ้ตัวเราเนี่ยไปคูณ ทวีคูณขึ้นไป เช่นเขาอาจจะสมมตินะผมยกตัวอย่างเฉยๆนะส่งเรากลับบ้านแต่ว่าเขาอาจจะทรีตเราเป็นเพื่อนแล้วเขาก็ไม่ได้ส่งเราคนเดียวกลับบ้านนะคือเขามีน้ำใจอ่ะ เพื่อนคนอื่นอยากกลับบ้านเขาก็ส่งเหมือนกันน่ะถ้าอยู่ทางเดียวกันเขาก็ส่งเหมือนกัน แต่ด้วยความที่เรารักเขาหรือหลงรักเขาเนี่ยเราจะเริ่มรู้สึกว่าอุ้ยเขาต้องคิดพิเศษกับเราแน่เลยอะไรเงี้ยอันนี้เราให้ความหวังตัวเอง เขาโทรมาคุยกับเราจริงๆแล้วเขาอาจจะโทรคุยกับคนอื่นเป็น10เลยก็ได้นะครับ แต่ว่าเราก็บวกแต้มเพิ่มไปอีกอุ้ยชอบเราแน่นอน นี่คือให้ความหวังตัวเอง แล้ววันหนึ่งเนี่ยเขาไปมีแฟน เราก็รู้สึกว่าเขาเลวเขามาให้ความหวังเราแล้วก็สุดท้ายก็ชิ่งหนีเราไปอะไรเงี้ย ส่วนหนึ่งอาจจะมีบ้างแหละที่เขาผิด แต่ว่าส่วนใหญ่อาจจะมาจากเรานี่แหละ ที่ไปบวกแต้มเพิ่ม คูณเพิ่มไปเยอะเลยนะครับ อันนี้เป็นสัจธรรมข้อหนึ่งเลย ธรรมชาติของความรักมันไม่ได้มีแต่ความสุข เอางี้น้อยคนมากนะที่แบบรักจะมีแต่สุขล้วนๆเนี่ยนะครับ มันต้องมีแหละความขัดข้องใจ ความรู้สึกว่ามันไม่ใช่ โมโหโกรธมีคู่ไหนบ้างไหมครับที่ไม่เคยทะเลาะกันน่ะน้อยถ้ามีคงน้อยอ่ะถ้ามีก็แปลกอ่ะเอาผมบอกตรงก็แปลกนะมันต้องมีแหละที่มันคิดไม่ตรงกันขัดกัน ทุกคู่ความสัมพันธ์เลยนะผมไม่ได้พูดถึงเรื่องแฟนคุณไม่เคยทะเลาะกับคุณพ่อคุณแม่หรอครับ หรือไม่ใช่ทะเลาะไปแปลว่าต้องด่าหรือลงมือลงไม้นะแค่คุณไม่เห็นด้วยคุณพ่อคุณแม่ไม่เคยหรอครับ แล้วคุณเห็นด้วยกับลูกคุณ 100% ไหมครับมันไม่มีครั้งไหนเลยครับที่ลูกทำอะไรที่คุณไม่เห็นด้วย มีทั้งนั้นน่ะถูกป่ะแฟนเพื่อนทั้งนั้นนะครับ เพราะนั้นเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับ ถัดไปครับก็บอกว่าในขณะที่เราเสียเวลาไปกับการแก้ไขความคิดของคนที่ไม่พร้อมจะรับฟัง เราเสียพลังใจโอดครวญน้อยใจไปกับความพยายามที่สูญเปล่าแต่สิ่งที่เรากลับมองข้ามไปคือคนที่รู้ตัวตนของเราจริงๆคือเรากลับเสียเวลาไป convince คนที่เขาไม่ได้อยากฟังเราเลยนะ convince ก็คือเฮ้ยฉันจะอธิบายให้เธอฟังนะที่ฉันทำอย่างงู้นอย่างนี้หรือว่าเราทำไปแล้วสูญเปล่าแบบทำไปแบบ take care เขาเขาก็ไม่สนเราอะไรเงี้ย แต่เรากลับมองข้ามคนที่จริงๆอยู่ใกล้เราหรือรู้ตัวตนของเราจริงๆ ก็บางทีความรักมันก็อธิบายยากนะไอ้คนที่ไม่ดีกับเราเราก็รักเขาเหลือเกินนะไอ้คนที่เขาดีกับเราหรือเขาเข้าใจเราก็เขาก็มองข้ามไปซะเฉยๆก็ไม่ได้บังคับให้เราไปรักคนที่รู้ใจเราอย่างเดียวนะแต่ว่าอย่าไม่มองข้ามเขาว่าลองมองเขาดีๆนะครับ อ่ะ เมื่อเราโตขึ้นอาจจะด้วยกฎแรงดึงดูดหรืออะไรก็ตามเราจะได้เรียนรู้ว่าการมีคนรอบข้างที่ดีทำให้การเดินทางไกลในชีวิตของเรามันง่ายขึ้น ใช่อย่างมากครับ ผมบอกได้เลยคือจริงๆมันมีงานวิจัยด้วยนะแต่ว่าส่วนตัวประสบการณ์ส่วนตัวใช่เลยว่า เราจะได้ไปได้ไกลมากแค่ไหนขึ้นอยู่กับคนรอบข้างเราจริงๆนะครับ ความสัมพันธ์เนี่ย ถ้ามันมีความสุขเนี่ยเราจะแบบรุ่งกับทุกทางเลยครับ ต่อให้งานมันมีอุปสรรคใดๆนะแต่เรารู้ว่าคู่ชีวิตเราอยู่ข้างเราคุณพ่อคุณแม่ลูกๆมันจะเบาลงไปเยอะเลยฮะ แต่ถ้าเกิดเราแบบ ไม่มีใครอยู่เคียงข้างเลยอ่ะโอ้โหมันแบบคือผมไม่ได้ว่าจะต้องมีตลอดนะแต่ว่าผมว่าท่านเหนื่อยกว่าคนอื่นเยอะเลย ผมไม่ได้พูดถึงต้องมีแฟนนะครับคนอยู่เคียงข้างอาจจะเป็นน้องชายพี่ชายพี่สาวน้องสาวเป็นญาติเป็นเพื่อนสนิทซัมวันนะครับหาคนแบบนั้นนะครับที่เขาเข้าใจเรานะครับเป็นคนรอบข้างที่ดีอย่าไปอยู่กับคนกลุ่ม toxic เยอะนะ toxic เยอะก็ลำบากอีกเหมือนกัน toxic คืออะไร toxic คือแบบมาถึงก็ตั้งหน้าตั้งตาบ่นอย่างเดียวพูดแต่เรื่องลบๆใส่มาพูดแบบแกแบบอันนี้ไม่ไหวอันนี้เลวอันนี้แย่อันนี้ไม่ได้เรื่องอันนี้แบบโอ้โหอย่างนี้เหนื่อยอย่างนี้เหนื่อยนะครับ อ่ะมาดูต่อนะฮะ บางอย่างที่เราต้องก้าวผ่านคือการยอมรับเมื่อถึงจุดที่ความสัมพันธ์ไปต่อไม่รอดและยอมรับว่าการยื้อกันเพราะเสียดายก็รังแต่จะทำให้เราต้องทนทุกข์กันต่อไปอันนี้ก็จริงนะครับถ้าเราแบบ มันไม่ใช่จริงๆเนี่ยผมว่าเดินออกมาจะดีกว่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะช่วงเป็นแฟนกันเนี่ยมันจะเดินออกมาไม่ยากนักเพิ่งคบกันปี 1 2 ปี ผมไม่ได้บอกคบกัน10 ปีจะเดินออกมาไม่ได้นะเพราะว่ามันก็มีหลายคนที่มันไม่ใช่จริงๆก็ต้องเดินออกมาก็ใช่ แต่ว่ายอมรับครับ ถ้ามันไม่ได้ก็มันไม่ได้ครับ ยื้อไปก็เสียดายครับ แล้วก็ทนทุกข์กันต่อไปเรื่อยๆ อย่าทำแบบนั้นนะครับ อย่าทำแบบนั้น แล้วมันเป็นการเสียเวลากันทั้ง2ฝ่ายด้วยอีกต่างหากนะฮะ แต่ว่าพอถ้าเรามี commitment มากขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้ผมยอมรับว่ามันยาก เช่นเราแต่งงานเรามีลูกเรามีครอบครัวเนี่ย การที่จะแบบเดินเดินออกมาจากกันเนี่ยอาจจะลำบากกว่าการที่เป็นแฟนกัน มันต้องคิดให้รอบคอบเพราะว่ามันเริ่มส่งผลกระทบต่อคนอื่นๆเยอะ เช่นลูกเรานะพ่อแม่ไปคนละทางเนี่ยลูกเราก็มีผลกระทบ มันก็มีครับถ้ามันไม่ได้จริงๆมันก็ต่างคนต่างไปมันก็เราก็เห็นอยู่แต่ว่า แนะนำว่าตัดไฟตั้งแต่ต้นลม ตั้งแต่คุณเริ่มเป็นแฟนกันคบกันใหม่ๆเนี่ยคุณลองดูให้ชัดว่าคนนี้ในระยะยาวแล้วเป็นยังไงนะครับ ก็ยังมีอีกสักครึ่งเล่มนะผมไม่อยากเร่งให้มันจบนะครับ ก็หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์ เลยขอหยุดไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ ถ้าใครอยากอ่านนะหนังสือความสัมพันธ์ 101 ของคุณชาจากเพจบันทึกของตุ๊ดนะครับ อ่านแล้วได้ประโยชน์นะครับ เป็นความสัมพันธ์ที่มีทั้งเรื่องของเพื่อน เรื่องของครอบครัว แล้วก็เรื่องของแฟนนะครับ ก็ลองไปอ่านกันดูได้นะครับ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาต่อนะครับ โอเคครับ แล้วเราพบกันใน episode ถัดไปครับ สวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.